สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับส่งงานซ่อมนะครับวันนี้2ตัวนะครับเป็น Honda GX 35 ตัวแท้นะครับทางเราทำการยกเครื่องใหม่นะครับตีปลอกสูบใหม่ อย่างที่ลูกค้าบอกมานะครับส่งมา2ตัวนะครับตัวนี้ส่งมาจากกรุงเทพมหานครแต่ละตัวจะราคาไม่เท่ากันนะครับ ครับลูกค้าเขียนบอกอาการนะครับตัวนี้ คว้านอัดปลอกลูกสูบแหวน ติดเครื่องปกติแต่มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับเสียงดังคือเสื้อสูบมันเป็นรอยนะครับทางเรารับจบให้นะครับไอ้ส่วนตัวที่2คว้านอัดปลอกลูกสูบแหวนคาบูตัวนี้จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทคือตัวนี้นะครับ ชุดลานสตาร์ทผมใส่มือ2ที่สภาพดีนะครับใส่ให้ไปชุดกรองอากาศใส่มือ2แท้ให้นะครับ ชุดสายน้ำมันคาบูพวกนี้เปลี่ยนที่ลูกค้าบอกเอาลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับสังเกตดูนะครับถ้าเครื่องปกตินะครับจะไม่มีควันนะครับลองกดคันเร่งค้างไว้ค่อยๆกด10 วิ นะครับตัวนี้ มีฝาครอบมาให้ เดี๋ยวผมจะถาม ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้เอาชุดคลัตช์มานะครับจะใส่ไปหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับตามนี้นะครับตัวหนึ่งละอ่ะปิดสวิตช์เลย สวิตช์เรื่องสวิตช์เนี่ยมันออกมา1สายเนาะ คือตัวนี้เนี่ยบางท่านบางคนน่ะที่ส่งมามันจะมี ลงกาวอีกตัวหนึ่งรวมเป็น2เส้นแล้วไปเสียบที่ สวิตช์ปิดเปิดที่แฮนด์อีกทีหนึ่ง บางเครื่องอ่ะทางเราอาจจะหลงลืมใส่ไปนะครับ ไม่ได้ใส่ไปให้ลูกค้าต่อเองก็ได้นะครับง่ายๆเลยเอาสายไฟอีก1เส้นต่อเขานี่1เส้นนะครับถ้าเอามารวมกันปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเหมือนตัวนี้ถ้าเราจะปิดสวิตช์ก็เอาจิ้มลงโครงนะครับมันจะดับเองนะครับ ตามนี้นะครับตัว1ตัวยกออกก่อน นะ ตัวนี้ที่ยกออกไปนี้ 2,200 บาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับ มีค่าใช้จ่าย 1,800 บาท สตาร์ทเลย สตาร์ทชิวๆ นะฮะ สตาร์ทติดง่ายเสียงเงียบนะครับ ไม่มีควันนะครับ ตัวนี้ 1,800 บาท ที่ลูกค้าบอกว่าเครื่องติดปกติ นะแต่มีเสียงดังนิดหน่อยเรารับจบให้นะครับเสียงเงียบเรียบร้อย ลองกดคันเร่งค้างไว้10 วิ คาโบของลูกค้านะครับแต่เราเปลี่ยนชุดสายน้ำมันให้นะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ